ต้องทำได้เยวา
เห็นไหมยายฟ้า ฉันว่าแล้วต้องเป็นเยวาจริงๆด้วย
ฉันเห็นละ
ตั้งแต่บริษัทมันมีข่าวว่าใกล้จะล้มละลาย คงจะต้องดิ้นรนเที่ยวไปเที่ยวมาหน้าดู
แบบนี้ก็แสดงว่าเราต้องเสนองานแข่งกับบริษัทอยู่นั่นเหรอ
แกจะกลัวอะไรล่ะ ถ้ายายวามันเก่งขนาดนั้นจริง มันคงไม่โดนพวกเราโกงจนล้มละลายหรอก
แต่ฉันก็ยังกังวลอยู่ดีอะ ถ้าเราไม่ได้งานนี้บริษัทเราก็แย่เหมือนกัน
เลิกพูดสักทีเถอะนะฉันมีแผนก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะ อ๋อ วาเช็คแล้ว เอกสารครบแล้วค่ะคุณวัน ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณวัน บีม ฟ้า เธอก็มาหางานที่นี่เหมือนกันเหรอ
อ้าววาเธอก็มาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
ก็ตั้งแต่บริษัทแกจะล้มละลายเราก็ไม่ได้คุยกันเลย
อุ๊ยฟ้า แกก็อย่าไปซ้ำเติมเพื่อนสิ คนเราน่ะมันมีผิดพลาดกันได้ แต่แค่เยวา มันพลาดมากไปหน่อย
นี่พวกเธอ ทำไมต้องมาพูดซ้ำเติมฉันด้วยล่ะ
ฉันก็ไม่ได้ซ้ำเติมซะหน่อย
แต่ก็ไม่แปลกหรอกที่เธอจะโกรธ เพราะบริษัทที่เธอสร้างมากับมือกำลังจะล้มละลาย
ถ้าเรื่องที่พวกเธอจะพูดมีแค่นี้ ฉันขอตัวนะ
ทีนี้แหละอยู่ว่า แกได้ขายหน้าจนต้องหนีกลับบ้านแน่
อะไรของคุณคะเนี่ย
กระโปรงคุณมันเปื้อนนะครับ
จริงด้วย ขอบคุณมากนะคะ
เอาสูทผมไปคลุมก่อนนะครับ
แต่ว่า
เถอะครับคุณต้อง present งานไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะคะ
บีม มีใครก็ไม่รู้มาช่วยเยาวา
คงจะเป็นคนที่มาเสนองานนั่นแหละ ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริง
แบบนี้เยวามันก็ได้เข้าไปเสนองานนะสิ จะเอายังไงดีอะบีม
ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เอา
ครั้งนี้แกโชคดีนะเยวา เห็นไหมฟ้าฉันบอกแล้ว เยวามันไม่ได้ขายเก่งแต่ก่อนหรอกยังไงเราก็ได้งานนี้ชัวร์ นี่ถ้าเธอไม่ได้งานนี้เธอก็ไม่ต้องร้องนะว่า เพราะยังไง ก็ยังมีพวกฉันคอย support อยู่แล้ว
ใช่ใช่ถึงบริษัทจะล้มละลายไป ก็มาทำงานกับพวกฉันได้ ฉันมีตำแหน่งรองรับให้เธออยู่แล้ว
อุ๊ย ตำแหน่งอะไรเหรอยายฟ้า
ก็ตำแหน่ง แม่บ้านไงล่ะ
อย่าโกรธกันนะว่าฉันก็แค่แซวเล่นเอง เอ้า นาย present เสร็จแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ ทำไมไวจัง
ผมไม่ได้มา
แต่ยังไงก็ช่างเถอะ พวกเธอทั้งสองคน คงไม่มีสิทธิ์ได้งานนี้หรอก เพราะที่นี่เขาต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์ ไม่ใช่ คนที่บริหารแล้วเจ๊ง
นี่ทำไมพวกเธอต้องมาตอกย้ำเรื่องนี้กับฉันด้วย พวกเธอก็รู้ว่าฉันโดนหลอก บริษัทฉันถึงได้เป็นแบบนี้
ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าคนขาดวิสัยทัศน์ถึงโดนหลอกได้
บริหารบริษัทตัวเองยังไม่รอด แล้วใครที่ไหนเขาจะอยากไปร่วมงานด้วย
นี่พวกเธอจะพูดแรงเกินไปแล้วนะ
รอกันนานไหมคะ
คุณเนื้อทอง
พวกเรารอไม่นานเลยค่ะ แล้วคุณเนื้อทองเลือกได้หรือยังคะว่าจะร่วมงานกับบริษัทไหน
โปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ ดิฉันตัดสินใจเองคนเดียวไม่ได้หรอกค่ะ
อ้าว
แล้วต้องรอใครมาช่วยตัดสินใจเหรอคะ
ต้องให้ท่านประธานเป็นคนตัดสินใจค่ะ
แล้วท่านประธานอยู่ไหนเหรอคะ ยังไม่มาเหรอ
ท่านประธานก็ อยู่นี่ไงคะ
ประธาน นายเนี่ยนะ
ใช่ครับ ผมนี่แหละที่จะเป็นคนตัดสินใจ พวกคุณทั้งสองทีม present งานออกมาได้ดีเลยทีเดียว แต่บังเอิญว่าผมไม่ได้เลือกจากการ present เพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นผมขอเลือกร่วมงานกับ บริษัทของคุณวาครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานคะลองคิดดูอีกทีได้ไหมคะ
ไม่ดีกว่าครับ ผมไม่ชอบร่วมงานกับคนที่ลอบกัดคนอื่น
ลอบกัด
ลอบกัดอะไรเหรอคะ
ก็เมื่อกี้ผมบังเอิญได้ยินว่า พวกคุณสองคนเป็นต้นเหตุที่ทำให้บริษัทของคุณวาล้มละลาย
จริงเหรอ พวกเธอทำแบบนั้นจริงๆเหรอ ทำไมพวกเธอถึงทำกับฉันได้ลงคอ ฉันเป็นเพื่อนพวกเธอเลยนะ
ยังไงก็ช่างเถอะ ท่านประธานคะ ท่านประธานพลาดมากเลยนะคะที่ท่านประธานไม่เลือกบริษัทเรา
แต่ผมว่าผมตัดสินใจถูกนะครับ เพราะถ้าเลือกพวกคุณมา ผมคงกังวลว่าจะถูกหักหลังวันไหน
เยฟ้ากลับ ปล่อยให้พวกคนที่ไร้วิสัยทัศน์อยู่ด้วยกันไปเถอะ
แล้วโปรเจกต์นี้ละบีม ถ้าเราไม่ได้อะบริษัทเราจะแย่นะ
แล้วแก จะอยู่ให้มันดูถูกต่อหรือไงเรากลับ
บีมรอฉันด้วย
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับคุณวา
ดีใจด้วยนะคะ
เออ ขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะ
นวล นวลตื่นสินวล นวล นวลอย่าจากพี่ไปนะนวล
เด็กปลอดภัยค่ะ น้ำหนัก 2,900 กรัมค่ะ ดูสิ หลับปุ๋ยเลย
หนูจำวันนี้ไว้นะ วันนี้เป็นวันที่หนูเกิดมา แต่เป็นวันที่แม่หนูจากไป ฝนล่ะลูก
ขออนุญาตค่ะ หนูเอาเสื้อขึ้นมาให้ค่ะ
เอาวางไว้ตรงเตียงอะแหละ
ค่ะ
เดี๋ยว
คะ
วันหลังถ้าฉันไม่ได้เรียกไม่ต้องขึ้นมาบนนี้นะ
ค่ะ
ออกไปได้แล้ว
พี่ลูกหมู คุณฝน พี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะคุณฝน
ไม่เป็นไรนะพี่ลูกหมู
ฮัลโหล อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยวกาแฟมาบอกเอาไปให้ฉันข้างนอกนะ
โอเคได้ แต่รีบเข้ามานะหยก ท่านกำลังจะลงมาแล้ว
โอเค น่าจะได้ เห็นเขาว่าท่านใจดี ค่าคอมมิชชั่นเกือบแสนเลยนะ ได้แน่นอน โอเค แค่นี้นะ
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ
มือฉัน
เกิดอะไรขึ้นคะพี่หยก
เออกาแฟมันหกค่ะคุณฝน
งั้นพี่หยกเข้าไปทำแผลข้างในก่อนดีกว่าค่ะ
เกิดมาสร้างแต่ความเดือดร้อนให้คนอื่น
โอ้ย อุตส่าห์มาเสนองานบ้านเจ้าสัว แต่มาทำซุ่มซ่ามแบบนี้ เดี๋ยวก็อดได้งานหรอก
ฉันไม่ได้เป็นคนซุ่มซ่ามนะยายแม่บ้านนุ่นมันทำฉัน
ขออนุญาตค่ะ หนูเอากาแฟมาเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เมื่อกี้หนูขอโทษนะคะ ช้อนตกเหรอคะ เดี๋ยวหนูเอามาให้ใหม่ค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย คุณ โอ๊ย คุณ ปล่อยนะคะ โอ๊ย คุณ
เดี๋ยว จับมือมันไว้
ได้เลย
แกทำให้ฉันเจ็บ ฉันก็จะทำให้แกเจ็บเหมือนกัน จับมันไว้แน่นๆ
หยุดนะ จะทำอะไรอ่ะ ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยคะ
คุณฝนกับอีแค่แม่บ้านมันทำฉันเจ็บก่อนนะคะ แม่บ้านคนนี้อยู่ไปก็เปลืองข้าวสุกเปล่าๆค่ะคุณฝน
แม่บ้านเหรอ คุณพ่อคะ เขาทำขนาดนี้คุณพ่อยอมเหรอคะ คุณพ่อยอมให้เขาทำกับลูกสาวตัวเองแบบนี้เหรอคะ
ฮะ ลูกสาว
เจ็บหรือเปล่า
เจ็บค่ะ แต่มันไม่เจ็บเท่ากับการที่หนูถูกพ่อเพิกเฉย
มาตลอด 25 ปีหรอกค่ะ พ่อ
ท่านครับ พวกเราขอโทษครับ
ใช่ค่ะท่านพ่อขอโทษค่ะแม่บ้านฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจ
ออกไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ ข้อหาทำร้ายลูกสาวฉัน
ท่านครับแล้วงานล่ะครับ
ท่านคะถ้าหนูไม่ได้งานหนูตกงานนะคะท่าน
ออกไปเดี๋ยวนี้ ฝนแจ้งตำรวจสิลูก
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวรอด้วย
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะท่าน
ลูกหมู
คะ คุณพ่อ
พ่อขอโทษนะลูก พ่อผิดเอง หนูอภัยให้พ่อนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ หนูไม่เคยโกรธคุณพ่อเลยนะคะ
พี่ลูกหมู ต่อไปนี้ไม่ต้องใส่ชุดแม่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นไปนอนข้างบนด้วย
อืม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน